การตั้งค่าหัวเอกสารสำหรับแต่ละธุรกิจในแอปพลิเคชัน FlowAccount นะคะ เริ่มต้นจากในหน้าภาพรวมบริษัท กดเข้าไปที่ขีด 3 ขีดมุมซ้ายบน เพื่อเปิดแถบเมนู จากนั้นเลือกการตั้งค่าค่ะ เลือกเมนูหัวเอกสาร ก็จะเข้ามาที่หน้าเลือกวิธีตั้งค่าหัวเอกสาร จะมีให้เลือก 2 แบบค่ะ แบบแรก ตั้งค่าตามประเภทธุรกิจ ระบบจะทำการตั้งค่าแบบสำเร็จรูปให้เลย เหมาะสำหรับผู้ที่ไม่มั่นใจว่าต้องเลือกเอกสารอะไรบ้างนะคะ คลิกให้ขึ้นสีฟ้าอ่อนในเมนูนี้ จากนั้นกดคำสั่งต่อไปได้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วก็จะมีธุรกิจ 3 ประเภทด้วยกันนะคะ คือขายสด ขายเชื่อ แล้วก็ขายสดและขายเชื่อค่ะ เมื่อเราคลิกที่ประเภทธุรกิจ แอปก็จะแสดงรายละเอียดเพิ่มเติมขึ้นมา เป็นรายการของแต่ละหัวเอกสารที่เราจะมีในระบบค่ะ โดยแบบขายสดจะหมายถึงการที่เราขายของให้กับลูกค้า และมีการรับเงินมาเลย ไม่ว่าจะเป็นเงินสดหรือโอนเงินค่ะ ขายเชื่อคือการตกลงซื้อขายแล้วยังไม่จ่ายเงินในทันที แต่จะจ่ายหลังได้รับสินค้าแล้ว เช่น ร้านค้าที่มีบริการเก็บเงินปลายทาง เป็นต้นค่ะ สุดท้ายแบบขายสดและขายเชื่อ จะเป็นธุรกิจที่ซื้อขายและให้บริการค่ะ เช่น ขายแอร์พร้อมบริการติดตั้ง เป็นต้นค่ะ จากนั้นคลิกเลือกประเภทที่เราต้องการ แล้วกดบันทึกได้เลยค่ะ ระบบจะ pop up ขึ้นมาแจ้งให้ยืนยันการเปลี่ยนแปลง เนื่องจากหากเรามีการตั้งค่าเอกสารไปก่อนหน้านี้แล้ว และการตั้งค่าใหม่นี้เป็นคนละประเภท จะส่งผลต่อหัวเอกสารเดิมได้ค่ะ หากมั่นใจแล้วกดบันทึกได้เลยค่ะ ระบบก็จะกลับมาที่หน้ารวมการตั้งค่านะคะ แต่หากเราต้องการเปลี่ยนหัวเอกสารด้วยตัวเอง ให้กดที่เมนูหัวเอกสารอีกครั้งค่ะ และเลือกวิธีการตั้งค่าด้วยตัวเองนะคะ ในส่วนของเมนูตั้งค่าด้วยตัวเองนี้ เหมาะสำหรับคนที่ทราบแล้วว่าแต่ละขั้นตอนต้องใช้เอกสารอะไรในธุรกิจบ้าง กดเข้ามาแล้วก็จะเจอกับหัวกระดาษปัจจุบันที่เราตั้งค่าไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ ก็คือใบเสนอราคา ใบวางบิล และใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงิน จากนั้นกดเข้าไปเลือกชื่อหัวเอกสารที่เราต้องการได้เลยค่ะ เช่น ปอต้องการใช้หัวเอกสารใบกำกับภาษี แยกกับใบเสร็จ ก็เปลี่ยนเป็นใบส่งสินค้า ใบแจ้งหนี้ ใบกำกับภาษี หรือถ้าอยากให้ปริ้นใบเสร็จออกมาพร้อมกันเลย ก็เลือกเป็นแบบบวกใบเสร็จก็ได้ค่ะ คลิกแล้วให้กดเลือก แล้วแอปก็จะพากลับมาที่หน้าตั้งค่าหัวเอกสารแบบนี้ค่ะ และยังมีการตั้งค่าขั้นสูง ตรงนี้เหมาะสำหรับธุรกิจที่มีการขายสินค้าและให้บริการ หรือธุรกิจแบบขายสดและขายเชื่อนั่นเองค่ะ โดยสามารถกดเปิดใช้งานขายเงินสดตรงนี้ได้ เพื่อใช้หัวเอกสารเป็นแบบใบกำกับภาษี ใบเสร็จรับเงิน กรณีเปิดบิลฝั่งบริการค่ะ ตั้งค่าเรียบร้อยแล้วกดบันทึกได้เลยค่ะ เพียงเท่านี้ก็จะได้การตั้งค่าหัวเอกสารที่เหมาะกับธุรกิจของเราแล้วนะคะ FlowAccount โปรแกรมบัญชีออนไลน์ สะดวกใช้งานง่ายทั้งบนเว็บไซต์และในมือถือ